ช่วงเช้าวันนี้ที่วัดชนเฉลิมเขต เขตเทศบาลเมืองสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาส นางสุชาดาพันนรานายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองสุไหงโกลก นำข้าราชการและพุทธศาสนิกชนชาวสุไหงโกลก หอบลูกจูงหลานเข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะ เนื่องในวันออกพรรษา เพื่อสืบทอดประเพณีสำคัญทางพระพุทธศาสนา พร้อมทั้งเป็นการปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรมแก่เด็กและเยาวชน ให้ประพฤติปฏิบัติตนเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี ในการลดละเลิกอบายมุข พร้อมทั้งเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ ช่วยสร้างความสามัคคีให้สังคมเกิดสันติสุข รวมไปถึงยังเป็นการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้เสียชีวิต จากเหตุการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ สำหรับประเพณีการตักบาตรเทโวโรหณะ เป็นการทำบุญตักบาตรในเทศกาลวันออกพรรษา ตามความเชื่อของพุทธศาสนิกชน ว่าเป็นวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์หลังจากเสด็จไปจำพรรษาระยะเวลาสามเดือนอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เพื่อเทศน์โปรดพระพุทธมารดา เมื่อออกพรรษาได้เสด็จลงมาจากเทวโลกที่เมืองสังกัสสนครในวันรุ่งขึ้นวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด นอกจากนี้พุทธศาสนิกชนที่ไปร่วมตักบาตรเทโวโรหณะยังได้ถือโอกาสจุดเทียนสักการะเรือพระด้วยการนำพวงมาลัยและขนมต้มแขวนไว้ตามบริเวณต่างๆของเรือพระก่อนที่ทางวัดจะลากเรือพระในช่วงบ่ายไปตามถนนสายต่างๆในเขตเทศบาลเมืองสุไหงโกลก เพื่อให้ประชาชนที่อาศัยในเขตเทศบาลที่ไม่มีโอกาสเดินทางมาตักบาตรเทโวโรหณะได้สักการะบูชาเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตและครอบครัวที่จะได้ถือโอกาสเริ่มต้นชีวิตใหม่ในช่วงออกพรรษานี้ นูอาริซายะเยริรายงาน ตำบลหาดเล็กจังหวัดตราดนำส่วนราชการทั้งชาวไทยและชาวกัมพูชาและประชาชนร่วมตักบาตรเทโวโรหณะบำเพ็ญทานบารมีเพื่อความสิริมงคลเนื่องในวันออกพรรษาที่วัดเกษมศรีมารามหรือวัดหาดเล็กตำบลหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดโดยพระอาจารย์บัญชัยจิตตุคุตโตเจ้าวัดวัดเกษมศรีมารามเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นำผู้นำท้องถิ่นหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการทหารตำรวจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและประชาชน เข้าร่วมพิธีตักบาตรเทโวโรหณะเป็นจำนวนมาก โดยมีพระสงฆ์จำนวนแปดรูปออกรับบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้งจากพุทธศาสนิกชน โดยตำบลหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดได้จัดงานประเพณีขึ้นเป็นประจำทุกปีประกอบกับพื้นที่อยู่ติดชายแดนเพื่อนบ้านจึงมีทั้งชาวไทยและชาวกัมพูชาในพื้นที่ไปร่วมพิธีตักบาตรเทโวโรหณะกันเป็นจำนวนมากทั้งนี้เพื่อบำเพ็ญทานบารมีถวายเป็นพุทธบูชาและเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวรวมถึงเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี วิเชียรม่วงศรีรายงาน วันนี้ที่วัดคีรีวันตำบลศรีนาวาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก ชาวไทยเวียงที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ตำบลศรีนาวามายาวนานได้ร่วมกันสืบทอดประเพณีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งและมัดข้าวต้มเพื่อแจกจ่ายผู้ที่มาร่วมงานบุญที่มีการเตรียมการมาล่วงหน้าก่อนวันออกพรรษาซึ่งเป็นประเพณีที่สืบทอดต่อกันมายาวนานตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายจนมาถึงลูกหลานและถือเป็นประเพณีพื้นบ้าน โดยมีพระครูอุดมกิจจานุกูลเจ้าคณะตำบลสาริกาเขตหนึ่งเจ้าวัดวัดคีรีวันเป็นประธานฝ่ายสงฆ์โดยท่านได้ร่วมคิดร่วมทำและร่วมพัฒนาส่งเสริมและให้การสนับสนุนในทุกเรื่องเป็นศูนย์กลางการทำงานในโครงการต่างๆร่วมด้วยช่วยกันทั้งบ้านวัดโรงเรียนและส่วนราชการอันเป็นพลังแห่งความรักความสามัคคีของชุมชน ในวันออกพรรษาชาวไทยเวียงและประชาชนทั่วไปต่างพาลูกหลานเข้าวัดมาทำบุญตักบาตรกันเป็นจำนวนมาก มีการตั้งกองผ้าป่าการทำบุญเพื่อพัฒนาวัดตามกำลังศรัทธามีขบวนเทวดานางฟ้านำขบวนต่อเรียงรายไปจนถึงพระสงฆ์เดินลงมาจากเขาคีรีวันเป็นแถวที่สวยงาม เพื่อรับอาหารจากผู้ใจบุญที่นำมาถวายอย่างเป็นระเบียบ และเมื่อตักบาตรเสร็จผู้ที่มาร่วมงานบุญจะได้รับข้าวต้มมัดกลับบ้านกันทุกคนถือเป็นการมัดใจกันไว้ผูกพันร่วมกันพัฒนาของชาวไทยเวียงบ้านคีรีวัน เนรมิตมงคลกิติการรัชนนท์ใหม่รายงาน นายจันหวนสันเทียสมาชิกสภาเทศบาลตำบลนาดีอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร ในฐานะประธานชมรมคนรักเพื่อนจันทร์เป็นประธานมอบถุงยางชีพช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมเราคนไทยไม่ทิ้งกันที่บริเวณบ้านโกหมู่ที่สิบสามตำบลส้มป่อยอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษ โดยมีผู้ประสบภัยน้ำท่วมในเขตเทศบาลส้มป่อยจำนวนหกหมู่บ้านจำนวนสองร้อยหกสิบครอบครัวเข้ารับมอบถุงยางชีพน้ำดื่มและไข่ไก่มูลค่าชุดละประมาณหกร้อยบาทนอกจากนี้ยังลงพื้นที่นั่งเรือลุยน้ำท่วมมอบถุงยางชีพช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมบ้านโกจำนวนเจ็ดหลังคาเรือนเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วมในเบื้องต้นหลังจากนั้นประธานชมรมคนรักเพื่อนจันทร์และคณะพร้อมรองประธานสหกรณ์มิตรแท้แท็กซี่จำกัดได้เดินทางไปมอบถุงยางชีพช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่บริเวณบ้านหนองงูเหลือมตำบลหนองแคจำนวนห้าสิบชุดและที่บ้านเพียมาตำบลหนองแคจำนวนห้าสิบชุดรวมถึงที่บ้านบางหุ่งตำบลบัวหุ่งอำเภอราศีสไลยอีกจำนวนสี่สิบชุดด้วย บุญทันทุศรีวันปฐมพงษ์ทุศรีวันรายงาน พลตำรวจตรีสุทธิพงษ์เป๊กทองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานในพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมและยาเสพติดตามนโยบายของรัฐบาลและผบ.ตร.คนใหม่ โดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองอุตรดิตถ์ตำรวจทางหลวงตำรวจรถไฟตำรวจท่องเที่ยวและปกครองจังหวัดเข้าร่วมในพิธี การปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมและยาเสพติดในครั้งนี้มีเป้าหมายกวดขันจับกุมความผิดเกี่ยวกับอาวุธปืนอาวุธสงครามวัตถุระเบิดคดีค้างเก่าตามหมายจับคดีความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดให้โทษเพื่อจับกลุ่มกดดันกลุ่มมิจฉาชีพไม่ให้ก่อเหตุหรือสร้างความไม่ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนตามนโยบายของรัฐบาลและพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิตติประภัสร์ผบ.ตร.ซึ่งได้กำชับการปราบปรามยาเสพติดอย่างเข้มงวด นาคาคารถดำ รายงาน นายอนุวัฒน์วงศ์วรรณ นายกอบจ.แพร่เป็นประธานมอบนโยบายการทำงานบริการประชาชนในเรื่องของสุขภาพให้กับบุคลากรในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลจำนวน เจ็ดสิบ แห่ง ซึ่งถ่ายโอนมาอยู่ภายใต้สังกัดอบจ.แพร่ โดยมีผู้อำนวยการรพสต.เข้ารับนโยบายจัดขึ้นที่ห้องประชุมลานวัฒนธรรมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ โดยนายกอบจ.แพร่กล่าวว่าแผนกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นฉบับที่สองทำให้เกิดการถ่ายโอนในครั้งนี้ตั้งแต่วันที่สองตุลาคมเป็นต้นมา โดยมีการถ่ายโอนจำนวน เจ็ดสิบ แห่งจากทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบเก้า แห่ง สำหรับบุคลากรเป็นข้าราชการจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ราย ลูกจ้างประจำ หนึ่ง ราย และลูกจ้างชั่วคราว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ราย รวมทั้งหมด สามร้อยสิบห้า คน ทั้งนี้บุคลากรที่ไม่ยินยอมย้ายมาสังกัดอปท.ทางสาธารณสุขจังหวัดแพร่จะนำเรื่องมาช่วยราชการต่อไป ส่วนการประชุมในครั้งนี้เป็นการหาแนวทางพัฒนาร่วมกัน โดยหลักแล้วต้องดีขึ้นกว่าเดิม โดยเฉพาะการบริการต่อประชาชนในพื้นที่ ถ้ารพสตใดมีศักยภาพในการพัฒนาการแพทย์แผนไทย ก็สามารถทำได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยอบจ.แพร่จะรับโอนมาสังกัดทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบเก้า แห่ง เพื่อไม่ให้เกิดสองมาตรฐานในการบริการ ยานัชราโชติถนอมกิจ รายงาน